ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งเทศบาล สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่หน้าที่เลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่ ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สาม รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ลงลายมือชื่อบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง สี่ เข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมาย ห้า พับบัตรเลือกตั้งและหย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบแต่ละประเภทด้วยตนเอง ความรู้การเลือกตั้งเทศบาล ในช่วงก่อนวันเลือกตั้งและวันเลือกตั้งสามารถจำหน่ายสุราได้หรือไม่ ห้ามมิให้ผู้ใดขายจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้ง ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เทศบาลเมืองป่าตองขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อ สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง